าน งาน อ่าฟังนะครับฐานครูฐานเกมนับเลขนะครับเราจะ แข่งขันกันสองคนโดยแข่งขันกันนับเลขนะครับใครที่พลาด นับตัวเลขต้องห้ามคนนั้นจะเป็นคนแพ้ เลขต้องห้ามในที่นี้ครูให้เป็นเลขยี่สิบ เราจะนับ คนละหนึ่งหรือสองจำนวนก็ได้ เช่นเราเราถ้าเราเริ่มต้นเราอาจจะนับหนึ่ง
หนึ่งกับสอง
คนต่อไปก็นับอาจจะนับสองก็ได้สองสามหรือจะแค่สองก็ได้นะครับสลับกันไปมาใครนับยี่สิบคนนั้นแพ้ถึงภาพบอกนะอ่าครูจะสุ่มนะ เราหัวเราก้อยนะ อ่าก้อยเราจะเลือกเล่นก่อนหรือให้เพื่อนเล่น
เพื่อนเล่น
เพื่อนเล่นอ่ะเริ่มก่อนเลย
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า
สิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสามสิบสี่
สิบห้าสิบหก
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบเก้า
<laughs>